โอ้โห Extremo บอกเลยว่าหยาดเยิ้มครับ มาดูใกล้ๆกล้องต้อง pan ละ ตัวนี้เป็นงาน machine หน้าเงาสวยมาก machine หน้าเงาเนี่ยทำให้ปาดลงไปแล้วเนี่ยทำให้เส้นสายข้างก้านเนี่ยเหมือนล้อ forged เลยนะครับ สวยมาก รุ่นนี้เป็นฝาเล็กก็จะเป็น6รู130รถตู้นะครับ อยากให้เห็น detail มากๆเลย แล้วสีที่เป็นสีมุกนะ silver มุก อันนี้สายแบบหรูๆเลยนะ หรูๆรุ่นนี้เลย machine หน้าเงา โอ้โห ดูสวยมาก นี่ดูครับ นี่แหละครับว่าทำไมคุณต้องเลือกล้อแบรนด์ cosmis มาชมใกล้ๆ สีนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ machine หน้าเงาขอบเงาทั้งวงเลย มองแล้วนึกว่าล้อ forged เลยนะครับอ่ะแล้วก็สี original เราครับ สีดุๆแบบนี้ สีดำนะครับ milling ข้างก้านกัดเงานะครับ แล้วก็ขอบเงา แล้วก็สีที่เราทำมาขายอยู่เรื่อยๆเลย ก็จะเป็นสี bright silver ทั้งวงนะครับ แล้วก็ขอบเงาสวย นี่ โอ้โห ตัวนี้มีงาน milling ด้วยนะครับ ตัวนี้ถอดโมไม่ได้นะครับ เราจะ milling ก่อน milling เสร็จแล้วมาทำสี มันทำให้ล้อเนี่ยดูมีมิติมีเส้นสายสวยงามเลยนะครับ เส้นจะไม่มีเบลอเลยนะครับ คมมากๆ นี่คืองานจาก cosmis นี่ เห็นไหมครับโอ้โหที่สำคัญนะครับ เรามาดูความแข็งแรงของล้อ เราเห็นหน้าก้านล้อเล็ก ๆ แต่มันซ่อนด้วยลิฟต์ข้างหลังนะครับ ล้อรุ่นนี้ test load 955 กิโลกรัม ไม่มีล้อแบรนด์ไหนแล้วนะครับ ปัจจุบัน test load แบบนี้นะ หนักๆแบบนี้เพราะนั้นรถตู้หายห่วงนะครับรถตู้เนี่ย3 ตันกว่า บรรทุกของด้วยอะไรด้วยเนี่ยเราตีไปเลย แล้วบวกกับวิ่งความเร็วถ้าตกหลุมเนี่ยน้ำหนักมันจะยิ่งเพิ่มทวีคูณเพราะนั้น ถ้าคุณใส่ล้อที่ test load 955 กิโลกรัมเนี่ย JWL Truck เนี่ย คุณจะมั่นใจและปลอดภัยทุกเส้นทางแน่นอน ที่สำคัญหล่อแน่นอนครับ